ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผม มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามกันเข้ามา ว่าการ ถอดหูกวิน ถอดหูสายสะพาย ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ช่างหำก็จะพามาถอดนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ โอเคปืนปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆต้องทำอย่างนี้นะครับ โอเค การถอดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ สายสะพายของเราก็แค่จับ สายสะพายแล้วก็บิดหูกวินหมุนไปเลยนะครับนี่ หมุนออกอย่างนี้ได้เลยนะครับถอดเพื่อติดตั้งขาทรายหรือว่าถอดเพื่ออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ มันจะเป็นเกลียวปล่อยเกลียวหยาบ ขันเข้าไป ในตัวพันท้าย ตัวหลังก็เหมือนกันตัวหลังก็ถอดเหมือนเหมือนกันก็ขันออกอย่างนี้เลยนะครับ บางคนอยากติดตั้งขาทราย ก็การติดตั้งขาทรายก็ระวังให้ดีนะครับผม เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปนานๆรูของน็อตตัวนี้มันจะหลวมได้ เขาเรียกว่า อะไรล่ะเวลาเราใส่ใช้ใส่ขาทรายแล้วมันงัดงับงับได้ แล้วรูตัวนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้มันหลวมได้ ถ้าหลวมแล้วก็ ก็ยากยากในการซ่อมนะครับถ้าใครไม่เป็นช่างก็ยากในการซ่อม บางคนก็ใช้ผง ตะไบ เศษไม้ กาวร้อนหยอด ทำรูใหม่ก็โอเคสำหรับคนที่เป็นช่างสำหรับคนที่ไม่เป็นช่างก็จะยากหน่อยนะครับ ก็ ผมใช้มาผมก็ไม่ไม่ไม่เคยใช้ขาทรายนะผมก็บอกไม่ถูกมี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าขาทรายแบบไหนดี ขาทรายล็อกแบบไหนแบบถอดเร็วมันก็จะมีแบบถอดเร็วแบบถอดด่วนๆแบบ ถอดยากๆอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยใช้เพราะว่าผมใช้ล่ามา มัน เอาจริงๆจังๆนะครับผมเวลาออกล่าเอาจริงๆจังๆเลยมัน มันไม่มันไม่ได้ไปง้างขาทรายตั้งนอน ยิงแบบอะไรอย่างนั้น คือมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับบางทีไม่มีที่จะ ให้ตั้ง ให้พลาดอะไรก็ยกยิง บางทีมีคูคันนาเราก็ก่ายคูคันนาบางทีมีเถาวัลย์เราก็ก่ายเถาวัลย์บางทีมีขอนไม้เราก็ก่ายขอนไม้ บางทีมีก้อนหินก็ก่ายก้อนหิน ผมก็เลยไม่ไม่ได้ ซื้อขาทรายมาใช้เพราะว่ามี รุ่นพี่ท่านหนึ่ง รุ่นพี่ท่านหนึ่งก็แล้วกัน แกก็เป็นคน นิยมชมชอบอาวุธปืนเหมือนกัน แก ติดตั้งขาทรายแล้วก็ออกล่าด้วยกันนี่แหละครับ ติดตั้งขาทรายแล้วก็ออกไปล่าด้วยกัน ผมก็ลองถือของท่านดูแล้วมันรู้สึกเกะกะยังไงไม่รู้ เกะกะอะไรไปหมด มันไม่จำเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไป ยิงเป้าในสนามถ้ายิงเป้าในสนามจำเป็นต้องมีนะครับ ยิงเป้าในสนามหรือว่า หลายๆท่าน เขาเรียกอะไรอะ แบบว่า ท่านที่ไม่ได้ประสงค์จะใช้ออกล่า แบบจริงจังแบบ เป้าบ้างล่าบ้างอะไรประมาณนี้ก็ ลองซื้อมาใส่มาใช้ดูสำหรับผมสำหรับตัวผมนะผมว่ามันเกะกะ เวลาออกล่าจริงๆจังๆนะ มันเกะกะมันมันไม่ได้มีอะไรให้ มันไม่ได้มี <coughs> พื้นที่สวยๆราบๆงามๆให้เรา ตั้งขาทรายเสมอไปนะครับ ตาม ภูมิทัศน์ตาม ไม้ที่เราออกล่ากันนั้น โดยส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นป่าขรุขระ มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่ เรียบๆสวยๆให้เราตั้งขาทรายแล้วก็นอนประทับไหลยิง มันก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ ท่านใดที่ ก็ก็ลองลองดูครับลองซื้อมาใส่ใช้ดู แต่ผมบอกว่ามันเกิดปัญหาแน่นอนนะครับใส่ขาทรายมันเกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่ารูหูกวินหรือว่าหูสายสะพายของเรานี้ มันจะหลวม ใช้ไปนานๆเพราะว่าเราไม่ได้ไปตั้งแท่นยิงแล้วก็เก็บเข้ากล่องเหมือนเราไปสนามยิงปืนเหมือนเราไปซ้อมเป้านะครับ นี่เรา สะพาย และอีกอย่างหนึ่งที่น่ารำคาญที่สุดเลยตอนตอนที่ผมออกล่ากับรุ่นพี่ผม ผมสะพายปืนของแกนะ ที่ติดตั้งขาทรายนะ รู้สึกว่าหัวมันกระดกลงนะเวลาเราสะพายแล้วมันหนักใช่ไหมล่ะมันหนักมันก็กระดกลงอย่างนี้ต้องคอยเอามือพยุงไว้ต้องคอยเอามือพยุงไว้ต้องมือเอามือกดตรงนี้ไว้ไม่ใช่ไม่งั้นเวลาเราเดินมันก็กระดกลงอย่างนี้นะครับ เออผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาใช้อ่ะแต่สมาชิก เอฟ ซี ถามวิธีถอดมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับวิธีถอดก็หมุนออกมันก็เป็นน็อตดีๆนี่แหละครับหมุนออก แกแกก็บ่นว่ารูหูกวินของแกมันหลวม ผมก็จัดการซ่อมให้แกไป ก็ใช้ผงตะไบเศษไม้ เอามาหยอดกาวร้อนหยอดแล้วก็ทำรูใหม่ก็ใช้ได้แล้ว อ่าสำหรับ สมาชิกอ่าสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่อยากจะมี อ่าก่อนอื่นผมต้องบอกว่าอาวุธปืนเป็นอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายและผมถ่ายทำในที่บ้านของผมผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ขายย้ำว่าไม่ได้ขายอาวุธปืนนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ แนะนำให้ขอเมียก่อน ถ้าเมียอนุมัติแล้วค่อยไปขอกับเจ้า หน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอของท่านนะครับผมไปขอใบปสามเพื่อไปซื้ออาวุธปืนและเมื่อซื้อมาแล้วก็ไปขึ้นใบปสี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับ ท่าน ที่ถามเข้ามาว่า ช่างเขาถอดยังไงช่างเขาใส่ยังไง ก็ ขอบคุณขอบคุณที่ถามครับขอบคุณที่ถามกันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มอบให้ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องช่างหำขอบคุณมากมายขอบคุณจากใจโอกาสหน้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับ ซี แซด มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับจุดสองสองมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกกดปืนยาวเขาเรียกว่าเดี่ยว ลูกเลื่อน ปืนยาวเดี่ยวลูกเลื่อน เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผม มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง ถามกันเข้ามา ว่าการ ถอดหูกวินถอดหูสายสะพาย ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ช่างหำก็จะพามาถอดนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ โอเคปืนปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆต้องทำอย่างนี้นะครับ โอเค การถอดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ สายสะพายของเราก็แค่จับ สายสะพาย